วันนี้น้องไข่มุกก็มากินข้าวมันมะม่วงนะคะ เวลาคุณแม่ถามน้องไข่มุกว่าจะกินไหม ไข่มุกก็บอกว่าไม่กินค่ะ นี่ส่วนเฟซบุ๊กกินข้าวไข่สังขยานะคะ เวลาแม่ถามไข่มุกกินไหม บอกว่าไม่กินค่ะ ไม่กินค่ะ แต่พอแม่เปิดมาเท่านั้นแหละ คองค่ะ คองเลยกินอยู่คนเดียวเลยจ้า ว่าแม่ถ่ายคลิปให้หน่อยค่ะ น้องไข่มุกจะกินมะม่วง มะม่วงก็หวานมาก ข้าวมันก็อร่อยมากจ้า ดูสิตักกินตักกิน จะเหลือไว้ให้แม่กินไหมเนาะทีนี้ เห็นลูกกินเยอะแม่ก็ดีใจ ส่วนมากนางจะกินอะไรที่ยากมากนะคะ แต่อันนี้สงสัยน่าทานค่ะ นางก็เลยบอกว่าแม่ขอกินหน่อยค่ะ ไข่มุกอยากกิน เพราะมันน่ากินมากเลยค่ะ แล้วไข่มุกก็ถามว่าแม่อันนี้คืออะไร เขาแถมถั่วโรยมานะคะ นี่ไข่มุกเอาใส่ปากเลยจ้า ถั่วเหลือง เขาบอกว่าเอาไว้มาโรย คือนางก็เทใส่ปากหมดเลยค่ะ ปกติซื้อข้าวมันมะม่วงนะคะ ก็จะมีกะทิแถมให้ นางก็บอกว่าไม่กิน อันนี้เฟซบุ๊กก็คองคนเดียวเลยครับ กินไปดูโทรศัพท์ไป โอ้ยชิลเหลือเกิน นี่นะคะ ข้าวสังขยา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือโกโก้นะคะ เฟซบุ๊กชอบกินโกโก้ร้านป้าจูมาก เฟซบุ๊กบอกว่าไม่มีร้านไหนอร่อยเท่าร้านป้าจูเลย โอ้ย อย่างนี้ป้าจูก็ดีใจแย่เลย แต่ไปห้างทีไรนะ จะไปอุดหนุนโกโก้ป้าจูบอกว่าอร่อย ร้านนี้อร่อยมาก แต่ไปร้านอื่นก็บอกว่ามันไม่อร่อย นี่น้องไข่มุกก็กินข้าวมันมะม่วงนะคะ มันจะมีหลากสี มันจะทำให้ดูน่ากินหรือเปล่ายังไงไม่รู้ เด็กชอบสีอะไรแปลกๆ น้องเขาชอบอะไรแบบนี้นะ สงสัยจะชอบกินแบบนี้แล้วว่าเขาทำอร่อย แต่ข้าวเขานุ่มมากเลยนะคะ แม่บุ๋มก็ชิมด้วย มะม่วงก็หวาน เขาจัดบูธอยู่ที่ชั้น 3 ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ นี่ Facebook ก็กินไป โอ้ย รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะคุณชาย กินแบบไม่สนอะไรเลย ตักกินเอง อะไรเอง ทีแรกแม่บอกให้เลือกนะ ลูกชายจะกินอะไร พอดีเดินไปเดินมา แม่เอานี่ครับ โอเค เดี๋ยวแม่ซื้อให้กินนะครับ อ้าว ล่าสุดตักไม่เข้าปากแล้วครับ <laughs> ไอ้ลูกชาย อันนี้พี่ไข่มุกก็กินไป สาธยายอะไรก็ไม่รู้ เป็นคนคุยเก่ง คุยเก่งเหลือเกิน แม่หญิงของแม่เอ้ย อ้อนโน่นนี่นั่นอยู่นั่นแหละ อยากไปเที่ยวแฟชั่น กำลังทำอะไรอยู่คะ
กินมะม่วงข้าวมัน
ข้าวมันมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่นะคะ มากินกับน้องไข่มุกเลยค่ะ น้องไข่มุกว่าหวานมาก เอาแม่คำนี้คำใหญ่ๆ ไปเลย <laughs> อุ้ย เกือบหลุดปาก
เมื่อกี้เกือบหลุดปากเลย เกือบออกปากเลย
ลูกสาวใครไม่รู้สวยจังเลย อันนี้ชุดที่น้องไข่มุกเลือกซื้อเอง
ไม่รู้ว่าจะเลือกชุดไหน เลือกแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวเล็กๆ น่ะ ตัวใหญ่ๆ ไม่เคยมีไว้ให้ไข่มุกใส่เลย
<laughs> ที่ตลาดมันมีแค่นั้น นี่แม่บุ๋มชอบกะทินะคะ ก็เลยลองราดดูสักนิดนึง
ไข่มุกบอกว่าห้ามราด ห้ามราด ห้ามราด
<laughs> ไข่มุกไม่ชอบ แต่คุณแม่อยากจะลองชิมดูค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ จบแล้ว จบแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย